สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุชก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศการเตรียมงานค่ะ มหกรรมควายยักษ์วัวงามอำเภอปรางค์กู่ครั้งที่สองค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ วันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะมีการลงทะเบียนโคเนื้อค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนควายสวยงามนะคะ ก็จะมีควายมาจากทั่วทั่วประเทศเลยอะค่ะ เหมือนปีที่แล้วนะคะ ประมาณสักหกโมงเย็นค่ะ ควายก็มาแบบเต็มแล้วอะค่ะ ก็คือแล้วก็มีวันที่ แปด ธันวาคมนะคะ ก็จะมีการประกวดโคเนื้อค่ะ วันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ ก็จะมีการประกวดควายงามค่ะ ของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีการประกวดควายเผือกทั่วประเทศค่ะ ส่วนวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ วันสุดท้ายค่ะ ก็จะมีการประกวดควายงามทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีการชิงถ้วยพระราชทานค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ